SRP นะ มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งบอกว่า เวลาจะไถกลบตอซังต้องไถกลบในสภาพที่ดินแห้ง จริงๆไอ้ตัวก๊าซมีเทนเนี่ยมันก็เกิดจากกระบวนการหมักระหว่างไอ้ตัวปุ๋ยกับน้ำชิ้นเรื่องมันไปหมักกันอยู่ในดิน ในสภาพดินที่มันเปียกออกซิเจนที่มันจะอยู่ในดินอยู่ในอากาศเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้ มันเกิดการหมักอยู่ข้างใน มันสิ่งที่มันมีได้ก็คือก๊าซมีเทนที่มันลอยขึ้นมา จากการหมักน้ำที่มันขังอยู่ในดิน แบบว่ามันยังไม่มีการย่อยสลายเต็มที่ แล้วมันไปหมักอยู่ในดินที่มันมีน้ำตรงนี้มันจะทำให้เกิดก๊าซ SRP นะ มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งบอกว่า เวลาจะไถกลบตอซังต้องไถกลบในสภาพที่ดินแห้ง แล้วก็ตอซังแห้ง ซึ่งตอซังแห้งตอนไหน ต้องปล่อยให้หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวฟางไปแล้วอย่างน้อย 3 สัปดาห์ เขาถึงจะอนุญาตให้มีการไถกลบได้ เรื่องของการใส่ปุ๋ยด้วย ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็คือปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยมูลไก่ ปุ๋ยอะไรพวกนี้ต้องเป็นปุ๋ยที่แห้ง ผ่านการหมักแล้วอย่างน้อย 6 เดือน ถึงจะเอาไปใส่ในนาได้ ใส่ในนาก็ต้องอยู่ในสภาวะที่นาแห้งด้วย นี่ก็เป็นข้อกำหนดอีกข้อหนึ่ง ไม่ให้ทำในสภาพที่เปียกไม่ว่าจะเป็นดิน หรือว่าจะเป็นปุ๋ย หรือว่าจะเป็นตอซังต้องแห้งต้องแห้งทั้งนั้น ต้องแห้งทั้งหมด
ข้าวหงษ์ทอง ใส่ใจ สร้างสรรค์ ข้าวของโลก เพื่อคุณค่าชีวิต Appreciate Life.